เออ เดี๋ยวคนละหลายอันนี้มันเป็นมันกับรถอันนี้มันเป็น
เออ
เฮ้ย
เปิดเอามาเล่นบ่
ไปเด้อนะรถไฟ โอ้ เดี๋ยวร้านกูแต่บ้านเนาะ
เออคนหลายกว่ารถบัด <laughs> คนหลายกว่าเขา อืม
รถแหม
อ้าวถุงนี่ว่าเอาติถุงนี่ หมด เออปลายแข็งแรงเถอะวะเออ แน่ แมนเออ